สวัสดีทุกคน ข้าชื่ออริสโตเติลนะครับ ไม่ต้องตกใจ ไม่ได้หลงยุคมาจากกรีก แต่ข้ารู้ว่าหลายคนยังคงฟังเสียงของข้าอยู่ในหนังสือเรียน ในคลาสปรัชญา หรือบางทีก็ใน TikTok ที่มีคนพูดว่า ถ้าอริสโตเติลยังอยู่ เขาคงพูดแบบนี้ นั้นข้ามาพูดเองเลยดีกว่า <laughs> ตอนที่หนึ่งข้ามาไม่ใช่แค่นักปรัชญา แต่คือคนสงสัย เอาจริง ๆ ข้าไม่ได้เริ่มต้นจากการจะเป็นปรมาจารย์ หรือต้นแบบของโลกตะวันตกอะไรหรอกนะ ข้าแค่เด็กบ้านนอกจากเมืองสตาจิรา ที่วันหนึ่งเกิดถามคำถามโง่ๆกับตัวเองว่าทำไมดวงจันทร์ไม่ตกลงมาใส่หัวเรา หรือมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร หรือแค่มาทวงหนี้ชีวิตกันแน่ คำถามพวกนี้มันไม่ได้หาคำตอบได้ใน Google หรอกนะสมัยนั้น ข้าเลยเริ่มเฝ้ามองธรรมชาติ ถามกับฟ้า คุยกับต้นไม้ และนั่งเถียงกับเพื่อนๆเรื่องว่า คุณธรรมคืออะไร ในแบบที่เด็กสมัยนี้เรียกว่า ดราม่าห้อง Discord นั่นแหละ ข้าเชื่อในสิ่งที่พวกท่านวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ ตอนที่สอง logic ไม่ใช่ของเด็กเนิร์ด แต่มันคือแว่นตาแห่งสติ ข้าคิดว่าถ้าโลกนี้มีสิ่งหนึ่งที่คนควรเรียนรู้ก่อนจะไปด่าใครในคอมเมนต์ มันคือตรรกะวิทยา หลายคนชอบพูดว่า ฉันรู้สึกว่า แต่ลืมถามว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ตรรกะไม่ใช่ของแห้งๆ หรือเครื่องมือของนักวิทยาศาสตร์บ้าตัวเลขนะ มันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณไม่โดนหลอก ตั้งแต่โฆษณายาสีฟัน ยันนักการเมือง ตรรกะเปรียบเสมือนแผนที่ที่จะบอกคุณว่า ความคิดนี้เดินไปได้ หรือกำลังหลงทางอยู่ และข้าวางรากฐานของมัน เพื่อให้พวกเจ้า วิเคราะห์ คิดเชิงระบบ และรู้ทันโลก ไม่ใช่แค่เชื่อไปตามอารมณ์ ตอนที่ สาม วิทยาศาสตร์ของข้าคือการมองโลกแบบนักรัก ใช่แล้ว วิทยาศาสตร์ในแบบของข้าไม่ได้เย็นชาเหมือนห้องทดลอง มันคือการตกหลุมรักกับจักรวาล ข้าศึกษาชีววิทยา ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ การเมือง ศิลปะ ดนตรี ศีลธรรม และแม้แต่การเลี้ยงปลากัด เฮ้ย เอาจริงนะ ข้าเคยศึกษาเรื่องสัตว์มากกว่า ห้าร้อย ชนิด สำหรับข้าวิทยาศาสตร์คือความกล้าถาม และปรัชญาคือความกล้ายอมรับว่าเราไม่รู้ สิ่งที่ทำให้ข้ารอดจากยุคสมัยของสงคราม ความเชื่อและเทพเจ้าหลายองค์ คือความจริงที่ว่า เรารู้ว่าสิ่งใดเป็นเหตุ สิ่งใดเป็นผล แล้วเราก็กล้ายอมรับสิ่งที่ผิด ตอนที่ สี่ข้าไม่ได้อยากให้คนจำชื่อ แต่อยากให้คนรักความรู้ ข้าสอนอเล็กซานเดอร์มหาราช แต่ข้าภูมิใจที่สุดไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก ข้าภูมิใจที่สุดคือการเห็นคนธรรมดา หันมาคิด หันมาสงสัย และหันมามองชีวิตตัวเองอย่างมีความหมาย ทุกครั้งที่เจ้ารู้สึกท้อ เจ้าอาจไม่ได้ต้องการกำลังใจ เจ้าต้องการความหมาย ลองถามตัวเองตอนนี้ดูสิ ข้าทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าตอบไม่ได้ แสดงว่าข้ายังมีงานต้องทำอยู่ในใจเจ้า ตอนที่ ห้า ปรัชญาไม่ใช่เรื่องของคนแก่ในผ้าคลุม แต่มันคือแสงไฟในใจมนุษย์ ข้ารู้ว่าโลกวันนี้มันเหนื่อย มันสับสน ข่าวปลอมเต็มไปหมด ความดีถูกเอาไปล้อเลียน ความเลวถูกทำให้ดูเท่ แต่ข้าอยากบอกว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่รอดเท่านั้น แต่เกิดมาเพื่ออยู่ดี เจ้าต้องรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความบันเทิงรายวัน แต่คือการใช้ศักยภาพของเจ้าจนเต็มที่ จนวันหนึ่ง เจ้าจะพูดกับตัวเองว่า วันนี้ข้าได้ใช้ชีวิตในแบบที่ข้าควรจะเป็น ไม่ใช่ในแบบที่ใครกำหนด ตอนสุดท้ายก่อนจะลากัน ข้าขอฝากไว้ว่า สิ่งที่ข้ารู้ทั้งหมดอาจจะล้าสมัยในอีกพันปี แต่วิธีคิดที่ข้าทิ้งไว้จะไม่มีวันตาย อย่าหยุดตั้งคำถาม อย่ากลัวความจริง และอย่าหลงไหลในเสียงปรบมือมากกว่าความถูกต้อง เพราะสุดท้ายเจ้าคือผู้สร้างโลกใบใหม่จากภายในตนเอง ไม่ใช่จากใคร ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ